เอาเปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย
ตรวจสอบกระสอบเดียวพอเพื่อให้รู้เบื้องต้นก่อน
นี่คือภาพเหตุการณ์เมื่อวันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงตากได้ร่วมกันนำรถออกติดตามเพื่อสกัดกั้นขบวนการค้ายาเสพติดหลังได้รับแจ้งเบาะแสว่าจะมีการขนยาบ้าจำนวนมากมาตามถนนพหลโยธินโดยจะผ่านในพื้นที่อำเภอบ้านตากจังหวัดตากจนกระทั่งทางเจ้าหน้าที่ได้พบรถเป้าหมายซึ่งเป็นกระบะหนึ่งคันที่บริเวณหลักกิโลเมตรที่ห้าร้อยสี่สิบสองถนนพหลโยธินฝั่งขาล่องจึงได้เข้าสกัดจับทันทีและจากการตรวจสอบรถคันดังกล่าวภายนอกพบมีผ้าใบคลุมกระบะท้ายเอาไว้อย่างมิดชิดเมื่อเปิดผ้าใบออกมาพบบรรทุกถุงพลาสติกสีดำเอาไว้ประมาณสามสิบใบซึ่งภายในแต่ละถุงพบยาบ้าเบื้องต้นคาดว่ามีจำนวนกว่าหกล้านเม็ดเจ้าหน้าที่จึงตรวจยึดเอาไว้เพื่อทำการขยายผลทางคดีต่อไปขณะที่คนขับรถคันดังกล่าวนั้นได้เปิดประตูแล้ววิ่งหนีเข้าป่าละเมาะข้างเคียงเจ้าหน้าที่จึงได้กระจายกำลังเข้าปิดล้อมพื้นที่โดยรอบเพื่อติดตามจับกุมตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป